นี่ได้1 ครึ่ง
อืม หนึ่ง
ได้ยัง ยังก่อนเอาหลังดึง
อ่ะ
ไปนะ ดึงได้ไหมดึงอีกเลยดึงสุดแรงอ่ะดึงได้แค่นี้นะ
ดึงให้สุดๆ ได้แค่นี้หนูก็วัด
เท่าไหร่ 9อันยาเป็นคน
อ่านค่า อันนี้คือก่อนดึงใช่ไหมคะ
นี่6
6ตรง6เซนติเมตร
ไปเลย
ไป ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรคะ โอเคมันขาดก็บันทึกผลว่ามันขาดค่ะนักเรียน
8.7 กินน้ำมัน ก่อนดึง 7.2 ขณะดึง หลังดึง 10.3 สปริง ก่อนดึง 1.7 ขณะดึง 8.9 หลังดึง 1.8
ตบมือเพื่อนหน่อย วันนี้เราทดสอบสภาพยืดหยุ่น วิธีการทดลองคือให้หนูดึงวัสดุทั้ง 6 ชนิด แล้วบันทึกผลว่ามีความยาว ก่อนดึงขณะดึงแล้วก็หลังดึงเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ทีนี้หนูมาดูนะคะ สภาพยืดหยุ่นจากความหมายที่เขาบอกว่า เมื่อมีแรงมากระทำวัสดุนั้นจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างในที่นี้คือความยาวเปลี่ยนแปลง จากนั้นเมื่อเราหยุดแรงกระทำก็คือเราปล่อยมือ วัสดุนั้นจะต้องกลับมาอยู่ในสภาพเดิม ถ้ามันยืดแล้วเปลี่ยนแปลง แต่พอปล่อยปุ๊บมันกลับมาอยู่เท่าเดิม แปลว่าวัสดุนั้นมีสภาพยืดหยุ่นที่ดีนะคะ จากตัวอย่างหนังยางหนูเห็นไหมก่อนดึงกับหลังดึงเป็นยังไงคะ ใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงแปลว่าอะไรแปลว่า หลังที่เราออกแรงกระทำมันสามารถกลับเข้ามาเนี่ยมีความยาวเกือบเท่ากับตอนแรกแปลว่ามันยืดหยุ่นไหมคะ ยืดหยุ่นไหมคะตอบหน่อย ยืดหยุ่นแปลว่ายืดหยุ่นดีต่อไป เชือกฟางสังเกตก่อนดึงก็ 14.8 หลังดึงได้เท่าไหร่ 14.9 ขณะดึงได้ 15 ซึ่งมันเป็นยังไงกัน ใกล้เคียงกันมากเลยแปลว่ามันยืดไหมลูก แปลว่ามันมีสภาพยืดหยุ่นดีไหม มันแทบจะไม่ยืดเลยถูกต้องไหม ส่วนหลังดึงกลุ่มนี้เป็นยังไงคะ ใกล้เคียงไหม
ไป
ใกล้เคียงนะคะแล้วก็ขนาดดึงเนี่ยมันยืดไปได้ถึง 28 เซนเลย ดินน้ำมันก่อนดึงได้ 7.2 พอดึงไปปุ๊บเป็นยังไง
ขาด
และหลังดึงมันก็คือยืดออกจากที่เราดึงไว้ถูกต้องไหมคะอยู่ที่ 10.3 สุดท้ายสปริง สปริงกลุ่มนี้ค่ะ ความยาวที่เขาวัดก่อนดึงกับหลังดึงมันใกล้เคียงกันต่างกันแค่ 0.1 อาจจะเกิดจากความผิดพลาดที่เราเนี่ยวางไม้บรรทัดไม่ตรงก็ได้ แต่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าก่อนดึงกับหลังดึงเนี่ยมันอยู่เท่าเดิมเลยถูกต้องไหมลูกมันเปลี่ยนแปลงแค่ขณะที่เราดึง แปลว่าอันนี้มีสภาพยืดหยุ่นไหม มีดังนั้นจากผลการทดลองให้หนูสังเกตว่าวัสดุไหนที่ก่อนดึงกับหลังดึงมันสามารถกลับเข้ามาอยู่ในสภาพเดิมคือมีขนาดเท่าเดิมได้แปลว่ามันยืดหยุ่นได้แก่อะไรบ้าง อะไรบ้างคะ
หนังยาง เชือกถุงมือ
ถุงมือยาง
ยาง
สปริงดังนั้นหนูไปสรุปผลการทดลองแบบนี้นะคะวัสดุที่สามารถยืดหยุ่นได้ได้แก่หนังยางถุงมือยางแล้วก็สปริง
สปริง
ส่วนวัสดุที่มัน มีสภาพยืดหยุ่นที่ไม่ดีหรือไม่ยืดหยุ่นได้แก่อะไรคะ เชือกฟาง เอ็นยืดแล้วก็ ดินน้ำมันนะคะโอเค